สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ตามนัดหมายกันหลังจากนักเรียนชมคลิปวิดีโอแบบสรุปนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่2ไปแล้วเด็กๆก็ต้องมาทำแบบทดสอบตอนนี้คุณครูให้เด็กๆเตรียมสมุดนะคะเตรียมสมุดดินสอวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมาแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยฟังคำถาม นะคะพร้อมคำตอบนะคะคำที่เด็กๆจะต้องเลือกตอบว่าตอบข้อไหนถูกต้องที่สุด1ข้อมันมี4ตัวเลือกนะคะใน1ข้อเนี่ย นะคะเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดแค่ข้อเดียวหลังจากที่คุณครูอ่านโจทย์เสร็จเด็กๆก็ตอบ1มา1ข้อนะคะพอหลังจากนั้นนะคะทำทั้งหมด10ข้อแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูเพื่อคุณครูจะเป็นคนตรวจเองนะคะ เด็กๆมาดูข้อที่1ค่ะ ข้อที่1ก็ถามว่าบุคคลใดให้ข้อมูลประวัติของโรงเรียนได้ดีที่สุด มีปู่1มีปู่กับย่า2ครูใหญ่3ภารโรง4คนขายอาหารในโรงเรียน ตอบข้อไหนเลือก1ข้อค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ข้อใดเป็นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนที่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรก 1 จำนวน นักเรียนในโรงเรียน 2 ให้รางวัลโรงเรียนดีเด่น 3 งานกีฬาสีครั้งล่าสุด 4 ชื่อครูใหญ่คนแรก ตอบเลยค่ะ ถ้าเด็กๆตอบเสร็จแล้วไปข้อที่3นะคะ ฟังโจทย์ดีๆค่ะ ข้อที่3หลักฐานใดที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับปีที่ก่อตั้งโรงเรียน 1. หนังสือประวัติของโรงเรียน 2. ภาพถ่าย ศิษย์เก่าของโรงเรียน 3. สมุดทะเบียนของห้องพยาบาล 4. ถ้วยรางวัลชนะเลิศของการแข่งขันกีฬาเลือกตอบ1ข้อค่ะ เสร็จแล้วผ่านนะคะข้อ4ค่ะ ข้อที่4ค่ะ การสืบค้นประวัติของโรงเรียนในข้อใดทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจ 1. จำนวนนักเรียนในปีแรก 2. รายชื่อของครูในโรงเรียน 3. งบประมาณก่อสร้างโรงเรียน 4. เหรียญรางวัลจากการแข่งกีฬา ข้อไหน ไปข้อที่5ค่ะ ถ้าต้องการทราบประวัติความเป็นมาของโรงเรียนควรสืบค้นจากข้อมูลใด นะคะ 1. หนังสือเรียน 2. หนังสือพิมพ์ 3. ห้องสมุดชุมชน 4. เว็บไซต์ของโรงเรียน ข้อไหนดี ตอบเสร็จแล้วไปข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ถามว่าถ้าต้องการทราบเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในชุมชน ควรศึกษาจากแหล่งข้อมูลใด 1. ตลาด 2. พิพิธภัณฑ์ 1 ตลาด 2. สถานีตำรวจ 3. พิพิธภัณฑ์ 4. โรงพยาบาล เลือกคำตอบมา1ข้อ ข้อละ1คะแนน ถ้าเลือกคำตอบแล้วไปข้อที่ 7 ค่ะ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของชุมชนในข้อใด ควรถ่ายภาพ เป็นข้อมูลในการสืบค้น 1. การชนะเลิศประเพณีแห่เทียนพรรษา 2. การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน 3. จำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกในชุมชน 4. รายชื่อกำนันในตำบล เลือกเลยค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ ข้อใดมีความสำคัญมากที่สุดในการสืบค้นประวัติชุมชน 1. การตรวจสอบข้อมูลที่ได้ 2. การนำเสนอข้อมูลเพื่อให้น่าสนใจ 3. การแสดงความคิดเห็นของตน 4. การเพิ่มเติมข้อมูลให้น่าเชื่อถือ เลือกข้อที่ถูกที่สุด ผ่านค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ การนำเสนอข้อมูลของชุมชนโดยใช้เส้นเวลามีประโยชน์อย่างไร 1. ทำให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือ 2. ทำให้การนำเสนอข้อมูลนั้นน่าสนใจ 3. ทำให้ทราบลำดับเหตุการณ์ต่างๆให้ชัดเจน 4. ทำให้สามารถสืบค้นข้อมูลของชุมชนได้อย่างรวดเร็ว ข้อไหนคะ ผ่านค่ะ ข้อสุดท้าย การสืบค้นประวัติของชุมชนมีประโยชน์อย่างไร 1. นำไปอวดเพื่อนชุมชนอื่น 2. เกิดความภาคภูมิใจในชุมชน 3. ทำให้คนเข้าไปในชุมชนมากขึ้น 4. ได้ค่าตอบแทนจากการศึกษา ข้อไหนคะ นักเรียนทบทวนดูข้อไหนนักเรียนยังไม่ได้ทำ ถ้าข้อไหนคุณครูอ่านเร็วไป กดย้อนหลังนะคะ แล้วก็สต็อปไว้อ่านเองได้ เดี๋ยวเสร็จแล้วถ่าย รูปกล้องโทรศัพท์มาส่งไลน์คุณครูส่วนตัว นะคะ ในกระดาษหน้ากระดาษนั้นเด็กๆต้องเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ชั้นป.3 ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลงคะแนนให้สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอแบบทดสอบแค่นี้ สวัสดีค่ะ